น้ำมนต์ค่ะ
สวัสดีครับน้ำมนต์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้ำมนต์เนาะค่ะ
ครับผม
เป็นคลิปที่สองค่ะของงวดวันที่
ครับ
2 พฤษภาคม 2567 ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับ
ได้ยินข่าวว่าน้ำมนต์นี่ ฝันคักฝันแน่ว่าสันฝันอีกแล้วว่าสัน
ครับ
จ้ะ
เป็นจังไดเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ตอนงานแล้วเนาะก่อนสิฝันน่ะ งานแล้วก็ไปนอนอยู่นครพนม
ครับ
ไปนอนอยู่นครพนมแล้วไปนอนยามมื้อแลงอะแล้วว่าฝันฝันว่าไปงานศพไผดอก งานศพน่ะบ่แม่นงานศพแม่เจ้าของดอกบาดนี้เขาใส่ให้ผัวเจ้าของน่ะ เปิดฝาโลงผัวก็เลยว่าไปเปิดเฮ็ดอัน เปิดเฮ็ดหยังบ่แม่นงานศพแม่ข่อยว่าซั่นผัวว่าจั่งซี้อันทางโตเจ้าของนี่ก็เลยว่าเอ้าบ่แม่นงานศพแม่เจ้าเจ้าก็เปิดเป็นเป็นหยังเปิดขึ้นมาเบิ่งสิเอาว่าจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเปิดขึ้นมา ก็เลยถามว่าเฮ้ยเลขตัวใดล่ะห่วยเฒ่ามันหาสามสามหาได้เพิ่นว่า
อืม
ห้าสามสามห้า
เออ มันเห็นอันสามหาละสามหาห่วยบ่แม่นโลงแม่กูบ่เนี่ยมันคือตัวเดียวกับแม่กูแท้ไอ้เอฟไปเคาะฝาโลงเขาสองบาทบาทนี่
อืมครับ อืม
อืม
ไปเคาะฝาโลงเขาสองบาทเพราะว่าไปเคาะเฮ็ดหยังล่ะห่วยบ่แม่นว่ามันงานศพแม่กูมันบ่แม่นก็สิว่างแล้วเคาะแล้วแล้วก็ว่างโลงฝาโลงศพลงมัน
อืม
อืม
ก็เลยพากันมา อันว่างลมฟ้าลงศพแล้วก็ย่างพากันย่างมาห้องห่วยเฮ้ย มันบ่แม่นงานศพเฮือนบ่แม่นเฮือนแม่เฮาเด้นี่เฮาเมื่อเถาะว่าซั่นก็พากันขึ้นรถมากับผัว
อืม ในความฝัน
ในความฝันขึ้นรถมาขึ้นรถมาจากนครพนมนั่นขึ้นรถมาจากนครพนมบัดนี้ขับไปขับไปขับมารถดับกลางทาง ในความฝันเด้รถดับกลางทางห่วย
อืม ค่ะ
เลยว่า เอ๊ะรถมันสิดับเฮ็ดหยังวะวะก็เลยอั่นถามผัวว่าเฮ้ยมันเป็นหยังอะยังดับบ่ฮู้เฒ่าจักรถเป็นหยังเพิ่นก็เลยไปเปิดเบิ่งเครื่องมัน
ค่ะ
เครื่องรถน่ะ
ครับ
บัดพอเพิ่นไปสูนสายอิหยังมันออกบัดมันละติด แต่ว่าบ่ฮู้เลยเลขเครื่องรถจื่อเลขเครื่องรถบ่ได้
อืม
อืม
ค่ะ
ต้องไปเบิ่ง
แต่
ต้อง
ในสมุดล่ะครับ
ว่าต้องไปเบิ่งใน
ไปเบิ่งในสมุด
ครับ
สมุด
แม่นค่ะต้องไปเบิ่งในสมุดเนาะ
แม่น เพราะว่าคิดว่าแม่นบ่เครื่องรถก็ทะเบียนรถอีกนั่น
ต้องมา
อืม
น่ะยังว่า
อีกอืม
รถมานำตลอดยังว่าไปไสก็รถไปนำตลอดเลยยังว่า
ครับ ครับ
ค่ะ แต่ก็อย่าลืมติดฝาโลงไว้นำเนาะ
ครับ
แม่นแม่นอย่าลืมติดฝาโลงไว้นำ
ค่ะ
อันนี้ก็กล่าวไปถึงก่อนที่น้ำมนต์ว่าจะไปฝันเนาะครับเนาะ คือคลิปแรกที่มาถ่ายคลิปน้ำมนต์เนาะ ตอนนั้นย่าเนาะครับเนาะน้ำมนต์เพิ่นยังเพิ่นยังบ่ทันได้เสียชีวิตเนาะ
จ้า
แต่ว่าหลังจากนั้นก็คุณแม่เพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้ำมนต์
จ้า
ค่ะต้องขอแสดงความ
เนาะครับเนาะครับ
จ้าจ้า
เสียใจกับน้ำมนต์นำค่ะ
หลังจากถ่ายคลิปแรกไป คุณแม่เพิ่นก็เสียภายในมื้อนั้นเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ครับ
ภายในมือที่มาถ่ายคลิปเนาะ
แม่น
ครับเป็นคลิปแรก
ค่ะหลังจากถ่าย
แม่นจ้ะ
ครับผม
แล้วเนาะค่ะ
ครับ
จ้ะถ่ายแล้วเพิ่
คุณ
ครับ
นก็เสียตอนประมาณเที่ยงครึ่ง
ครับ
ค่ะ
เสียตอนประมาณเที่ยงครึ่งนี่ล่ะ
ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ครับขอแสดงความเสียใจกับน้ำมนต์หลายๆ
จ้า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บานั้นหลังจากเสร็จการเสร็จงานแล้วน้ำมนต์เดินทางไป
ไปนครพนมจ้ะไป
นครพนมเนาะครับเนาะได้
อืม
นครพนมไปนอนฝันอยู่นครพนมอีกเทื่อหนึ่ง
ไปฝันอยู่นครพนมพุ่นน่ะครับ ครับ
แต่ว่าอยู่นี่นี่บ่ฝัน
บ่บ่ฝันบ่หยัง
ครับ
อืม
เลย
ฝันแต่มื้อถ่ายคลิป
บ่
แม่น
แล้ว
อืม
จ้ะ
ก็จั่งมาฝันอีกรอบหนึ่งนี่อยู่นครพนม
มาฝันอีก จ้ะ จ้ะ
ครับ
ค่ะ พอเพิ่นกลับมาบ้านเนาะค่ะ
ครับ
สาวนิ้งกับบ่าวทองพูนก็ฟ้าวมาตามไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ
ครับ
ติดตามตลอดค่ะ เพราะว่าน้ำมนต์นี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม เขาติดต่อกันมาแล้ว
เลขฝาโลงของแม่ย่านี่ตัวใดน้ำมนต์
สามห้า
35คือกันเลยกับในฝัน
แม่นจ้ะ
หัวคือสิ
อืม
บัดเลขบักเขือนั่นสองเจ็ด
ตรงกันแท้ 27
จ้ะ
อืมเลขบักเขือ
เลขบะเขือสองเจ็ด
เลขบักเขือสองเจ็ด
ครับ
อืม
ใต้โลงเพิ่น
ค่ะ เห็นชัดเจนบ่
บ้านนี้
ปาดออกเห็นชัดเจนเลย
อืม
เลาก็มักเล่นเลขอยู่แล้ว
โอ้
ครับ
ย่านี่
อื
27
เลามักคักเลขนี่
ม
เลขฝาโลง35 เลขบักเขือ 27น้ำมนต์ฝันก็ได้ก็ได้ฝัน35คือกัน
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ จ้ะ
บ้านนี้ เลขเครื่องสิเอาอยู่บ่สาวหนิง
เอาค่ะ เพราะว่าฝันเกี่ยวกับรถนำ
อืมก็สั่นก็ไปถามเพื่อเนาะครับเนาะเพื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากได้
ค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวได้ตัวใดเดี๋ยว
แอดสิลงให้เนาะค่ะ
แอดจะลงให้เนาะครับเนาะ
แอดจะลงให้ว่าเลขเครื่องรถของน้ำมนต์นี่เป็นตัวใดเนาะค่ะ
ครับ ครับ
จ้ะ
แต่ถ้าท่านผู้ชมต้องการเลขทะเบียนเนาะค่ะ ทะเบียนรถ สามารถไปติดตามได้คลิปแรกเนาะค่ะ
ครับผม เพราะว่า
จ้าจ้ะ
คลิปแรกของงวดนี้ละค่ะ
ครับผม
เพราะว่าน้ำมนต์เพิ่นฝันเห็นดวงไฟตกใส่หน้ารถเพิ่นว่าค่ะลอยมามาตกใส่จนท้ายรถนี่เงื่องเลย
ครับ
เพิ่นว่าคลิปแรกนี่ก็ได้ลงทะเบียนรถให้กับท่านผู้ชมทางบ้านแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะก็สามารถเข้าไปติดตามได้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะน้ำมนต์มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่ ก็พยายามเน้นแต่ทะเบียนรถล่ะค่ะ
อืม ครับ
เน้นทะเบียนรถ
เน้นแต่ทะเบียนรถ เพราะว่าทะเบียนรถมานี่สามงวดซ้อนแล้ว
อืมครับผม
สามงวดซ้อนแล้วเนาะทะเบียนรถ
จ้า
ครับ
ค่ะ
เหลือตัวใดบ่ทันได้มาน้ำมนต์
บ่สี่เก้า หนึ่งเก้านี่แหละ สี่เก้ากับหนึ่งเก้าเนี่ยยังบ่ทันมาอยู่
4919 อืม 49กับ19 บ่ทันมา
อืม
แม่นแปดหนึ่งก็มาแล้วสี่แปด
นอกนั้น อืม81 ก็มาแล้ว
ค่ะ
หนึ่งก็มาแล้วแม่น
ครับ
อืม
ก็เหลืออยู่
จ้ะ
ค่ะ
49กับ19บ่ทันได้มาก็ฝากเนาะครับเนาะฝากไว้เพราะว่า
จ้า จ้า
ทะเบียนรถน้ำมนต์นี่หมานแฮงหมานหลายงวดแล้วท่านผู้ชมครับ
ทะเบียนรถตัวนี้หมานแรงเจ้าของยังเอาบ่เป็น
ครับ ผู้ใดผู้ใดติดตามน้ำมนต์นี่สิฮู้ว่าทะเบียนรถเพิ่นนี่มาตลอดครับถ้าเพิ่นฝันเกี่ยวกับรถเนาะรอบนี้ก็มาเกี่ยวกับรถอีก
ค่ะ ค่ะ
กับรถอีกว่า
แต่ว่าได้เปิดฝากระโปรงรอบนี้
แต่ว่าขี่กลับมานี่ระวังตัวกลับเด้อ
อืม ขี่กลับมา ครับตัวกลับว่าซั่น
ขี่กลับ
อืม
ตัวกลับ
อืม
เก้าแปดหรือแปดเก้านี่เบิ่งเอาเด้อตัวกลับได้
บัดสิตัวเก่าสิกลับมาอีกบ่น้ำมนต์
อืม
แม่นจ้ะ
ก็ก็ก็กันไว้เนาะกันไว้ครับกันไว้ครับ
แม่นซื้อกันไว้
เพราะว่างวดว่างหันนี่ออก
แปดเก้า
แปดเก้าเนาะค่ะ
แม่นจ้ะ
บ่แน่เก้ากับหกอาจสิตัวเดียวกัน
แปดเก้า
หรือแปดกับสามอาจสิตัวเดียวกัน
แม่น
ครับ
เนาะค่ะเพราะว่าม
แม่นจ้ะแม่นแม่น
ันกลับกันได้เนาะค่ะม่วน
ครับก็ให้ FC เพิ่นเอาไปพิจารณาเอาเนาะน้ำมนต์เนาะ
จ้ะแม่นจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นฝันว่าได้ขี่รถกลับหรืออาจสิเป็นตัวกลับตัวเก่าหรือว่าจะเป็น
ตัว
กลับ
ตัวใดก็
เก่าตัวใด
หัวกลับหัวกลับ
วิเคราะห์
ตัวหนึ่ง
หางเนาะครับเนาะวิเคราะห์เอาครับผมครับ
พิจารณาเอาเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝัน ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของนามุ่นค่ะ
ครับ
เป็นคลิปที่สองค่ะของงวดวันที่สองพฤษภาคม
ครับ
2567 เนาะค่ะ
ครับผม
ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้ำมุ่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ถ้าได้โชคได้ลาภงวดนี้เป็นงวดที่เท่าไหร่คะน้ำมุ่น
งวดที่สอง
งวดที่สามเนาะค่ะ
งวดที่สามค่ะ
งวดที่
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 สามครับ
สามค่ะเพราะว่าเขามาแล้วสองงวดติดเนาะค่ะงวด
สาม
ครับ
ค่ะค่ะ
นี้เป็นงวดที่สามค่ะ ก็ขอให้มาเนาะค่ะ
ค่ะ
ขอให้ปังอีกค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณน้ำมนต์หลายๆค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค
ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
รับขอบคุณน้ำมนต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับน้ำมนต์ของเฮาครับบาดนี้บาวทักพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขของน้ำมนต์ให้กับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผมได้เบิ่งกันเนาะครับว่าตัวเลขของน้ำมนต์ในคลิปนี้ครับผมน้ำมนต์เพิ่นให้ตัวใดมาเนี่ยครับผม ครับผมสำหรับตัวเลขของน้ำมนต์ในคลิปนี้ก็แนมเบิ่งอาจจะเบิ่งหลายตัวเนาะครับเนาะแต่ว่าความฝันของน้ำมนต์เพิ่นมี เรื่องเล่าวครับผมเพิ่นมีเรื่องเล่าวหลายช่วงหลายตอนเนาะครับเนาะมีความเกี่ยวของกับตัวเลขบ่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์บ่ว่าจะเป็นฝาโลงหรือว่าจะเป็นเลขบักเขือ หรือว่าจะเป็นป้ายทะเบียนรถครับผมน้ำมนต์เพิ่นฝันว่าได้ไปงานศพเพิ่นว่าครับบ่รู้ว่าเป็นงานศพผู้ใดในความฝันเนาะครับเนาะเพิ่นบอกผัวเพิ่นของเพิ่นนะครับผมหรือว่าสามีของเพิ่นเนี่ยครับเนาะไปเปิดฝาโลงครับผมเปิดฝาโลงขึ้นมาเบิ่งแล้วเห็นเป็นตัวเลขฝาโลงครับผม3535เพิ่นว่าครับ หลังจากนั้น แฟนของน้ำมนต์เพิ่นก็ได้บอกขึ้นมาว่า มันคือตัวเลขอยู่ฝาโลงของแม่ข่อยแท้เพิ่นว่า เพราะว่าก่อนที่น้ำมนต์เพิ่นจะไปต่างจังหวัดนี่เพิ่นได้แล้วการแล้วงานเนาะครับเนาะเพราะว่าย่าของน้ำมนต์เพิ่นได้เสียชีวิตไปเนาะครับเนาะหลังจากถ่ายทำคลิปแรกแล้วแม่ของเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปครับผม เดินทางไปต่างจังหวัดก็ได้ไปฝันอยู่ต่างจังหวัดเลยเนาะครับเนาะบ่ได้ฝันอยู่เรือนบ่ฝันหยังเพิ่นว่าครับ ฝันเห็นเลข3535อยู่ฝาโลงเพิ่นว่าครับ เป็นตัวเลขเดียวกันกับตัวเลขฝาโลงของแม่ของเพิ่นเองครับผมแม่ย่าของเพิ่นส่วน 2727นี่เป็นเลขบักเขือในงานศพของย่าเนาะครับเนาะเอามาฝากท่านผู้ชมเป็นแนวทางเพิ่มเติมครับ ส่วน 135 135เนี่ยกับ1กับ 342 342เนี่ยก็เป็นเลขเครื่องยนต์รถของน้ำมนต์ที่เพิ่นฝันว่าได้ขี่รถมารถเกิดดับกลางทางเพิ่นว่าครับ สามีหรือแฟนของเพิ่นนี่ก็ได้ไปเปิดฝากระโปรงเบิ่งเครื่อง ว่ามันเป็นหยังเนาะครับเนาะ ตัวเลขเครื่องสามตัวหน้าก็มีหนึ่งสามหาหนึ่งสามหาส่วนสามตัวท้ายก็สามสี่สองสามสี่สองเนาะครับเนาะส่วนสี่เก้าหนึ่งแปดนี่เป็นเลขทะเบียนรถคันที่น้ำมนต์เพิ่นขี่ไปครับผม ทะเบียนรถคันนี้ออกดูแหละครับผมท่านผู้ชม ออกมาสองงวดติดต่อกันแล้วครับงวดนี้เป็นงวดที่สามเนาะครับเนาะ สามห้าเป็นเลขในความฝันจากฟ้าโล่งครับผม ในความเป็นจริงก็ตรงกันกับเลขฟ้าโล่งของยาของน้ำมนต์เองเนาะครับเนาะส่วน 2727 นี่เป็นเลขบักเขือครับผมเลขในบักเขือของงานศพยาของน้ำมนต์ครับผม ส่วน 135 เป็นเลขหน้าสามตัวหน้าของเครื่องยนต์ครับผม 342 เป็นเลขถ่าย 3 ตัวเลขเครื่องยนต์ครับผม 4918 เป็นเลขป้ายทะเบียนรถครับผมงวดที่2พฤษภาคม 2567ครับผมกับฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาครับผม ครับผมคลิปนี้บาทพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บาวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอทุกท่านโชคดีโชคหมานดำด้วยเงินทองสุขุสุขคนครับคลิปนี้บาวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับผม ขอบคุณครับ